เป็นโมเมนต์ที่ดีต่อใจมาก ๆ หลังจากน้องลิซ่าไปร่วมชมคอนเสิร์ต Eras Tour ของแม่เทเลอร์สวิฟต์คืนวันที่ สอง ตรงกับ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สิงคโปร์เลยก็ได้เจอเทเลอร์สวิฟต์ด้วยค่ะ ทั้งคู่นี้ก็น่ารักมาก ๆ เลย น้องลิซ่ามาลงใน ไอ จี ก็เรียกได้ว่าหวีดกันฉ่ำค่ะแม่ แบบนี้ใช่ไหมคะที่เขาบอกว่าตัวอย่างของแขก วี ไอ พี ที่ถูกเชิญไปคอนเสิร์ตก็จะได้ซีนแบบนี้อะค่ะ เพราะว่าน้องลิซ่านี่อยู่ตรง วี ไอ พี เต็นท์ด้วย หลายคนบอกว่าหลังจากที่น้องลิซ่ามาลงรูปภาพกับแม่เทเลอร์สวิฟต์ก็นับได้ว่าเป็นการสานฝันหนักมากตั้งสติสตางค์กันเยอะมาก อยู่นอกบ้านห้ามกรี๊ดค่ะห้ามกรี๊ดแต่ว่ามันอดใจไม่ไหวจริงๆ นอกจากนี้ความน่ารักของน้องลิซ่ามันก็กินใจเหลือเกินถอดเสื้อคลุมแจ็คเก็ตแบรนด์เวียดนามออกแล้วค่ะ แล้วก็ได้โชว์ความเซ็กซี่ที่เสื้อด้านบนของน้องลิซ่าเมซงมาจิราและก็พายกระเป๋าหลุยส์วิตตองฉ่ำเลยมินิสเกิร์ตดิออลีจากผมนี่ก็จะเห็นว่ามีการปล่อยผมหน้าม้าเบาๆพร้อมกับมีการถักเปียเล็กๆนะคะ นี่กำไลข้อมือมิตรภาพตอนที่นั่งรถไป นี่ก็คือขาไปยังไม่ได้มีหลายเส้นเท่าไรแต่ว่าพอตอนกลับก็อย่างที่เห็นเต็มข้อไม้ข้อมือแฟนคลับในคอนเสิร์ตรับขวัญหนูลิซ่าแรงมาก เต็มข้อมือไปเลยน้องลิซ่าคงปลื้มปริ่มเช่นกันนะคะ เพราะว่าน้องมีการแชร์ลง ไอ จี Story ของตัวเองอีกครั้งด้วยสำหรับโพสต์ล่าสุด และตามมาชมภาพสวยๆของน้องลิซ่ากับเพื่อนกันดีกว่าค่ะ คราวนี้ก็ถึงเวลาที่เพื่อนสอนก็ได้ลงรูปภาพนี้ถ่ายกับเพื่อนสอนเป็นไงล่ะสวยมากที่หวีดกันก่อนหน้านี้นะคะว่าเขามีการถ่ายภาพด้วยกันในคอนเสิร์ตต่อมาเพื่อนสอนก็ยังได้โพสต์ภาพนี้น้องลิซ่าทำปากเจอพี่อลิสทำปากจูกับแม่เทเลอร์สวิฟที่กอดคอพี่อลิสและก็เอามือพาดบ่าไหล่น้องลิซ่าคือดี วันนี้ด้วยความไปเป็นทีมก็มีการแชร์ภาพกำไลข้อมือมิตรภาพมาลง ไอ จี ด้วยสำหรับเพื่อนสอน และก็มีการถ่ายบรรยากาศในคอนเสิร์ตของเทเลอร์สวิฟคนเยอะมากๆ ความจุที่นี่ก็คือ ห้าหมื่นห้าพัน ได้เลยนะคะ ปังเวอร์ National Stadium แอดก็มองว่าภาพที่น้องลิซ่าถ่ายมา และก็เพื่อนๆน้องลิซ่าถ่ายมาในแก๊งเดียวกันเนี่ยคาดว่าจะมีออกมาอีก เดี๋ยวพี่เจเจก็โพสต์พี่อลิสก็อาจจะโพสต์นะ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป เป็นไงล่ะ ก่อนหน้านี้น้องลิซ่าก็เพิ่งแชร์ภาพกับแม่เรียนา น้องลิซ่ากับเทเลอร์สวิฟต์ก็มาล่าสุดค่ะ ตอนนี้ต้องใช้คำว่าทุกสำนักงานข่าวไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียที่อัปเดตเกี่ยวกับข่าวสารของเพลง หรือแม้แต่ทุกวงการบันเทิงทั่วประเทศทั่วโลกหวีดภาพน้องลิซ่าและก็เทเลอร์สวิฟต์ฉ่ำเดี๋ยวมาเรื่อยๆ มาให้ได้หวีดกันฉ่ำๆนะคะเฟรมของเทเลอร์สวิฟต์กับน้องลิซ่าต้องบอกว่าเป็นศิลปินที่ปังที่สุดในโลกกับศิลปินหญิงเคป๊อปที่ปังที่สุดจริงไหมคะ ก็ต้องบอกว่าน้องลิซ่าของเราทำถึงเกินมันสะใจแม่มาก
Then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think.